สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้มีอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับมาแนะนำกันนะเป็นอะแดปเตอร์แบบชาร์จเร็วนะครับที่มี ช่องชาร์จแบบ PD นะครับ2ช่องแล้วก็ ช่องแบบ Type A 1 ช่องนะครับ ตัวนี้มาจากแบรนด์ LDNIO รหัสคือ Q366 นะครับ จุดเด่นของอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับก็คือเป็นอะแดปเตอร์ที่สามารถชาร์จเร็วในระบบ PD นะครับได้สูงสุดถึง 65 วัตต์นะครับรวมถึงเราสามารถชาร์จแบบ PD พร้อมกันได้ 2 ช่องเลยนะครับสำหรับท่านที่มีอุปกรณ์ชาร์จเร็วมากกว่า 1 ตัวนะก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับมันมีช่องชาร์จพร้อมกันได้ 3 ช่องนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูสเปคกันเรามาดูแพ็กเกจก่อนนะครับแพ็กเกจเนี่ยเขาทำมาสวยนะครับมีหัวปลั๊กมีอะไรมาครบเลยยังไม่ได้แกะนะเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันนะ มาจากแบรนด์ LDNIO รหัส Q366 นะครับชื่อรุ่นนะเขาบอกว่าเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วแบบ 65 วัตต์ใช้ GaN เทคโนโลยีในการผลิตนะครับพวกเซมิคอนดักเตอร์ภายในนะทำให้ตัวขนาดของอะแดปเตอร์เนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับเมื่อเทียบกับอะแดปเตอร์ 65 วัตต์อื่นๆนะฮะแล้วก็ให้หัวปลั๊กมาทั้ง 3 แบบเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูที่ตัวสินค้าทำให้สามารถพกไปเดินทางใช้งานได้ทั่วโลกเลยเขาให้หัวมาหมดเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็น copper material ภายในหมายถึงว่าพวกแผงวงจรอะไรต่างๆนะครับการเดินสายไฟอะไรข้างในเนี่ยใช้ทองแดงเป็นวัสดุ ในการนำนะครับเป็นตัวนำนะทำให้มันสามารถส่งผ่านกระแสไฟได้ดีนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะครับตัวเนี้ยแรกๆเขาจะสอดมาอยู่อย่างนี้นะครับเป็นกล่องสอดแล้วก็อยู่ท่าประมาณนี้นะอันนี้คือผมดึงออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูสเปคกันก่อน ปลั๊กนะครับเขาให้มา3ปลั๊กเลยด้านนี้เขาบอกว่า ให้มา3ปลั๊กก็คือแบบ US EU UK นะครับก็คือสามารถนำไปใช้งานได้แทบจะทั่วโลกเลยแหละนะครับสำหรับปลั๊กที่เขาให้มาโดยการเปลี่ยนหัวเอานะครับแล้วก็ให้สาย C2C มาอีก1เส้นด้วยนะความยาว1เมตรนะครับบอกไว้ตรงนี้ นะครับ โอเคทีนี้เรามาดู rate การจ่ายไฟของมันกันนะครับก็ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์แบบ switching นะครับมาตรฐานแล้วสามารถ รองรับไฟนะครับตั้งแต่100ถึง240โวลต์นะครับก็คือใช้ได้ทั่วโลกเลยนะครับแรงดันไฟเนี่ยตั้งแต่100ถึง240โวลต์เลยนะครับ สำหรับ rate การจ่ายไฟช่องต่างๆนะครับช่อง Type C จะมี2ช่องนะครับจะจ่ายไฟในระบบ PD นะครับก็จ่ายได้5โวลต์3แอมป์9โวลต์3แอมป์นะครับ12โวลต์3แอมป์15โวลต์3แอมป์จนไปถึง20โวลต์3.25แอมป์หรือสูงสุดที่65วัตต์เลยนะครับซึ่งถ้าเราใช้งานช่องเดียวเนี่ย C1 C2 มันจ่ายเท่ากันนะครับก็คือสูงสุดที่65วัตต์นะครับเขามี Type C 2 ช่องนะ ในส่วนของช่องUSB A นะครับเขาเรียกว่า QC output เป็นช่อง Quick Charge นะก็ จ่ายไฟได้ 4.5 โวลต์ 5 แอมป์ 5 โวลต์ 4.5 แอมป์นะครับ 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 3 แอมป์ 12 โวลต์ 2.5 แอมป์หรือว่า สูงสุดที่ 30 วัตต์นั่นเองก็คือ 12 โวลต์ 2.5 แอมป์นะครับ ก็ถ้าใช้รวมนะเขาจะแบ่งไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวถ้างงนะครับ ถ้าซื้อไปใช้ก็อาจจะจำไว้หรือจดไว้ก็ได้นะครับ หรือถ่ายไว้ก็ได้ ก็ถ้าเราใช้ C1 C2 พร้อมกันนะครับ เขาจะแบ่งจ่ายเป็นช่อง 1 จะจ่ายได้สูงสุดที่ 45 วัตต์นะครับ ช่องที่ 2 จะจ่ายได้ที่ 20 วัตต์นะครับ ก็คือเต็ม 65 เหมือนกัน แต่ว่า แบ่งไปช่อง C1 เนี่ย 45 วัตต์นะครับ แบ่งไปช่อง C2 เนี่ยที่ 20 วัตต์นะครับ แต่ถ้าเรามาใช้ช่อง C1 กับช่อง USB A นะครับ ช่อง C1 กับ USB A นะครับ ช่อง C1 ก็จะจ่ายที่ 45 วัตต์ ส่วนช่อง A1 นะครับ หรือช่อง USB A ที่มีช่องเดียวเนี่ย ก็จะจ่ายที่ 18 วัตต์นะครับ มันจะมีการจัดตารางการใช้จ่ายไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ C2 กับ A1 นะครับ อันนี้จะจ่ายไฟเป็นระบบธรรมดาทันที คือจ่ายแค่ 5 โวลต์ 3.6 แอมป์นะครับ ก็มันจะแบ่งกันไปนะครับ ระหว่างช่อง C2 กับ A1 นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับการจ่ายไฟก็คือสรุปให้ง่ายๆ คือ ถ้าเราชาร์จช่อง Type C พร้อมกัน 2 ช่องนะ มันจะชาร์จเร็วทั้งคู่ โดยที่ช่อง 1 เนี่ยจ่าย 45 ช่องที่ 2 จ่าย 20 นะครับ แล้วก็ถ้าใช้ C1 กับ A1 นะครับ ก็จะจ่ายที่ 45 ช่อง C1 เนี่ยจะจ่าย 45 เสมอนะครับ แล้วก็ ช่อง USB A เนี่ยจะจ่ายที่ 18 วัตต์นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ C2 กับ A1 นะครับ ก็จะจ่ายเป็น 5 โวลต์ 3.6 แอมป์โดยแบ่งกันไปนะครับใน 3.6 แอมป์นี้ แต่จะจ่ายเป็น rate 5 โวลต์นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ rate การจ่ายไฟ โอเค ละเอียดนิดนึงนะฮะ มันมีรายละเอียดพอสมควร จะได้รู้ว่ามันต่างกันยังไง ตัวนี้มันเป็นแผงวงจรแบบแยกนะ มันเลยสามารถจ่ายไฟแบบ PD พร้อมกันได้ 2 ช่องในขณะที่ทำงานชาร์จเร็วทั้งคู่ โอเค กล่องนะครับแพ็คมาสวยงามดี พอเราเปิดมาจะเจออย่างนี้ นี่เขาเรียงมาอย่างนี้เลยผมชอบมากเลย ในเนี้ยเป็นสาย C to C ความยาว 1 เมตรนะครับ ไม่มีอะไรก็มันจะอยู่ในกล่องนี้นะครับ เป็นสายสีดำๆทั่วไปแหละเขาแถมมาให้เป็นสาย Type C to Type C นะฮะ 1 เมตรนะครับ โอเค ผมหยิบไปก่อนไฮไลท์จะอยู่ที่อะแดปเตอร์นะ ตัวอะแดปเตอร์เป็นแบบนี้นะครับ มีอุปกรณ์มาให้ทั้งหมดตามนี้นะครับ แล้วก็สายชาร์จตะกี้อีกหนึ่งเส้นนะ แบบนี้นะฮะ หัวเนี่ยจะให้มา 3 อันแบบนี้นะครับ ก็คืออันนี้คือเขาเรียกว่าเดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้เขาเรียกว่าแบบ EU นะครับ คือปลั๊กหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือแบบ UK คือเป็น3ขานะครับ แล้วก็มี ground ด้วยนะครับ แล้วก็ปลั๊กแบบ Travel Adapter นะครับ หรือเขาเรียกว่าปลั๊กแบบ US ซึ่งเราน่าจะใช้อันนี้กันแหละในประเทศเราเป็นหลักนะครับ แบบนี้นะ โดยที่ทุกตัวสามารถประกอบเข้าไปที่ตัวมันได้อย่างง่ายดายทีเดียวนะครับ เนี่ยวิธีการใส่เข้าไปนะครับ เรามาดูที่ตัวอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์เนี่ยเป็นอะแดปเตอร์ 65 วัตต์นะ ใช้ GaN เทคโนโลยีนะครับ มีขนาดถือว่าไม่ใหญ่เลยนะครับ แค่นี้เองแล้วก็น้ำหนักไม่มากด้วยนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาจะสกรีนยี่ห้อไว้ LDNIO ตรงนี้ก็มีไฟสถานะนะครับ แล้วก็มีช่อง PD1 PD2 แล้วก็ USB-A นะครับเขาจะเรียงลงมาอย่างนี้นะครับ 1 2 แล้วก็ A นะครับ การจ่ายไฟก็เป็นไปตามที่ผมแจ้งไว้นะ คือช่องถ้าจ่ายช่องเดียว 65 วัตต์ PD ช่องไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้แยกกันก็ 45 กับ 20 นะครับ วัสดุเป็นพลาสติก ABS นะครับ น่าจะเป็นวัสดุกันไฟทั้งตัวเลยนะครับทำสีด้านๆเป็นสีดำมาเป็นเนื้อพลาสติกสีดำเลยนะครับ แล้วก็มีคลิปเส้นตรงนี้สีเป็นแบบสีดำเงาๆติดหนึ่งนะครับ ด้านนี้ ก็เขียนไว้ว่า GaN 65 วัตต์ Super Fast Charger โดยที่ rate การจ่ายไฟต่างๆนะครับ ที่เมื่อกี้ผมอ่านให้ฟังเนี่ยเขาก็มีพิมพ์บอกอยู่ด้านข้างอะแดปเตอร์นี่เลยนะครับทำให้เราสามารถดูได้ว่าเราจะเสียบอะไรยังไงนะครับ ในกรณีที่ซีเรียสเรื่องการที่มันจะต้องชาร์จเร็วที่สุดในอุปกรณ์ของเรานะ ก็เขามีเขียนบอกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ผมชอบมากเลยวิธีปลดปลั๊กเนี่ยพูดจริงดีกว่า Apple อีกนะครับ ไม่ต้องออกแรงดึงเลยนะครับ คือจะเห็นว่าเขามีสัญลักษณ์นี้เขียนว่า push ตรงนี้นะครับ วิธีการปลดหัวปลั๊กออกอย่างเงี้ยมันจะล็อกนะครับ ดึงไม่ออก ให้เราแค่ดันเนี้ยนิ่มๆเลยนะครับ ง่ายๆ ดันแค่เนี้ยแล้วก็ดึงออกมาได้เลยแค่เนี้ย ตรงนี้ออกแบบดีมากเลยครับ มันทำให้เปลี่ยนหัวปลั๊กอะไรเนี่ยง่ายนะครับ ไม่ต้องกระชากจนเสียทรงมันนะครับ เนี่ยใส่ก็ใส่เข้ามาตรงๆตามร่องนะ พอเราจะปลดเราก็ดันแค่นี้แล้วก็ดึงออกได้เลยเนี่ยนะครับ ใส่ได้ 3 หัวนะเขามีให้มา 3 อันไม่ต้องเลือกรุ่นนะครับสำหรับเผื่อเราจะไปประเทศไหนอะไรเงี้ยเราก็พกไปด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ว่าปลั๊กไหนเราก็จะเสียบได้นั่นเอง แต่ถ้าสำหรับ user ที่ใช้ในเมืองไทยก็ใช้เป็นอันนี้แหละนะครับ มาตรฐานเสียบได้แน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดตัวสินค้านะครับ มันจะเป็นสเปคมากกว่านะตัวมันก็ไม่มีอะไรมันเป็นอะแดปเตอร์แหละนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบแล้วก็ลองไฟให้ดูแล้วกันว่าเวลาเสียบแล้วไฟมันจะขึ้นยังไง ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะอันนี้ก็เป็นปลั๊กพ่วงผมขอเสียบลงไปก่อนติดขึ้นมามันจะมีไฟสีขาวแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น ผมจะเอาสาย USB อันนี้มาเสียบอย่างนี้ ช่องไหนก็ได้โป๊ะเข้าไป นะครับ แล้วก็จะทำการเอาไปเสียบกับอุปกรณ์ของผม ซึ่งคือ iPad นะ เสียบเข้าไปก็ทำการชาร์จปกติแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไร คือเราสามารถชาร์จ เร็วพร้อมกันได้ 2 ช่องนั่นเองนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าผมมี iPad กับ iPhone อย่างเงี้ยนะครับ กลางคืนผมชาร์จผมก็สามารถเสียบระบบ PD นะครับ ได้ทั้งคู่เลยที่ไม่ต้องแย่งสายกันนะครับ หรือไม่ต้องมีเครื่องไหนที่จะเร็วกว่าเครื่องไหนนะ สามารถเสียบพร้อมกันได้เลยนะครับ ตัวเนี้ยน่าจะเหมาะกับท่านที่แบบ พกพาปลั๊กสำหรับเดินทางไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะเป็นคนมีหลายอุปกรณ์หรือว่าไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ บางทีเราอาจจะใช้ iPhone ใช่ไหมฮะ แล้วก็ ภรรยาหรือแฟนหรือใครก็ตามที่ไปด้วยอาจจะใช้ซัมซุงรุ่นใหม่ๆที่มันชาร์จเร็วกว่านะครับ เราก็ให้เขาใช้ช่องหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะ 45 วัตต์ แล้วเราก็เสียบช่อง 2 แบบนี้นะ ก็จะได้ที่ 20 วัตต์นะครับ เพียงพอต่อการใช้งานชาร์จแบบ PD ที่ความเร็วทั้งคู่นะครับ โดยที่เขาจะแบ่งวงจรกันชัดเจนนะครับ สามารถเสียบ PD พร้อมกัน 2 ช่องแล้วชาร์จเร็วทั้งคู่ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นของอะแดปเตอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าท่านใดที่ยังใช้สาย USB-A อยู่ ก็สามารถมาเสียบช่องนี้นะครับ เพื่อทำการชาร์จเร็วได้สูงสุดที่ เดี๋ยวนะกี่วัตต์นะ โอเค Quick Charge ออกสูงสุด 30 วัตต์นะครับ ช่องนี้สูงสุดที่ 30 วัตต์ในกรณีใช้ช่องเดียวนะ แต่ถ้าใช้ร่วมนะครับ ก็จะกลายเป็นถ้าคู่นี้ก็จะเป็น 3.6 แอมป์นะครับ 5 โวลต์ แต่ถ้าคู่นี้ก็จะเป็น 45 กับ 20 นะครับ นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ LDNIO Q366 นะครับFast Charger GaN Technology นะครับผมว่าเป็นอะแดปเตอร์ที่ดีนะตัวนี้ผมชอบเลยแหละมันแกะมาแล้วมันก็สวยแล้วดูแล้วแบบ ไอ้ยี่ห้อนี้นะครับผมแรกๆเนี่ยก็ไม่รู้จักว่ายี่ห้ออะไรแต่เห็นสินค้าเขาหลายๆตัวนะครับผมขายมาสักพักแล้วล่ะ ปรากฏว่าในบ้านผมเนี่ยก็จะใช้สินค้ายี่ห้อนี้ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับเป็นรางปลั๊กไฟ 65 วัตต์เหมือนกันรวมถึงรางปลั๊กอีกหลายๆอันนะครับก็ใช้นะผมว่ายี่ห้อนี้เขาทำวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ ราคาไม่สูงจนเกินไปนักนะครับรวมถึงเทคโนโลยีที่เขาใส่มาให้เนี่ยจะค่อนข้างแบบผมว่าถ้าในราคา rate เดียวกันเนี่ยยี่ห้อนี้มันจะใส่มาให้เยอะกว่ายี่ห้ออื่น นะครับแล้วก็ใช้งานด้วยตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วก็ยังไม่มีชิ้นไหนมีปัญหานะครับก็ เชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าเขาทำมามีมาตรฐานแล้วก็ใช้งานได้ดีจริงนะครับผมใช้ยี่ห้อนี้อยู่ประมาณ 3-4 อัน 5 อันประมาณนี้ นะครับ ก็บทสรุปก็ประมาณนี้สำหรับราคานะครับราคาจำหน่ายก็จะอยู่ไม่เกิน600 บาทประมาณนี้นะถือว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับอะแดปเตอร์ที่สามารถชาร์จเร็วได้พร้อมกัน3ช่องเลยนะครับแล้วก็ จ่ายไฟได้สูงสุดถึง 65 วัตต์ แล้วเป็น GaN เทคโนโลยีด้วยนะครับราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 600-650 บาทประมาณนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับทุกท่านนะครับตัวนี้นะจะใช้คนเดียวก็ได้ใช้เผื่อใครก็ได้เผื่อชาร์จอุปกรณ์อื่นๆนะครับรวมถึง ถ้าเกิดต้องเดินทางอะไรไปไหนมาไหนเนี่ยก็ยังมีอุปกรณ์เสริมให้เราใช้ได้อีกนะครับโดยที่พกไปแค่นี้ใช้งานได้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะครับสำหรับ Q366 จาก LDNIO นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าได้สนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านได้เลยรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับในส่วนของออนไลน์เรามี Shopee นะฮะซึ่งก็อาจจะมีทีมงานคอยอัปเดตสินค้าเรื่อยๆนะครับก็ลองแวะเข้าไปดูกันได้นะครับทั้งลิงก์ร้านแล้วก็ลิงก์ Shopee ผมทิ้งไว้ใน description นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ